ถ้าทำไม่รู้ไม่เพื่อนไหมฮะผิดหวังตอนนี้ความหมายว่า อย่างไร นายไม่ผมรู้ว่าโค้งขึ้นตอบแล้ว ห้าดื่มสุรา ถูกแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้คือ ห้ามดื่มสุราสามขวด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยดื่มแล้วหูสามขวดเลยยังไม่เมา นี่คือผู้บัง ห้ามดื่มสุราสามขวด ไอ้เธอก็ตอบตอบคำกูแล้วก็ไปเธอเลยนะเจ้า ถ้าเกิดนายเจ้าตอบนะขนมที่กูจะซื้อมาให้ทุกคน ตอนนี้มีความหมายว่า โอ้ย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 ไปนี่คือ โอ้ยอันนี้ โอ้โห ผิด เอา มันมันเนี่ยมันอยู่ข้างในนะแล้วมันก็ห้ามเนี่ยมันก็โอ้โห ตอนนี้คือ ห้ามมีดกับปืนสู้กัน แค่หูเธอลงที่เออ ขู่มีด อ๋อ หนึ่งสองตายไหมตาย มันสู้ไม่ได้มัน